คู่ขนานไปกับจังหวะที่วันนี้มีการเปิดเยี่ยมนักโทษชายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมีอุ๊งอิ๊งมาเยี่ยมก่อนเพียงคนเดียวท่ามกลางแรงกดดันจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะเหล่าบรรดาคู่ปรับเก่าขบวนการไล่ทักษิณที่จ้องจับผิดหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบในการย้ายทักษิณมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจและพยายามคัดค้านการยื่นขออภัยโทษในขณะที่ความคืบหน้าการฟอร์มทีมไปสู่การบริหารรัฐบาลหลังการโหวตเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีสัปดาห์ที่แล้วมาสู่การตั้งคณะรัฐมนตรีรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งหรือครม.นิดหนึ่งที่ปรากฏโผครม.มาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วจนถึงช่วงวันหยุดที่สะบัดไปมาท่ามกลางเสียงวิจารณ์จับอาการผิดปกติของพรรคแกนนำอย่างเพื่อไทยที่มีเสียงมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแต่ยอมทุกการต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาลที่มาจากหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงของกลุ่มอำนาจเดิมไม่ว่าจะเป็นกระทรวงด้านความมั่นคงการเมืองทั้งที่เกี่ยวกับกองทัพหรือฝ่ายปกครองอย่างกลาโหมที่มีรายงานตอนแรกว่าจะมีบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์อดีตเลขาธิการสมช.คนของลุงตู่มาแต่มาพลิกในช่วงบ่ายวันนี้อีกตลบเป็นสุทินคลังแสงส่วนมหาดไทยภูมิใจไทยจะขอเหมาทั้งว่าการและช่วยที่นำโดยเสี่ยหนูและชาดาแม้กระทั่งกระทรวงเศรษฐกิจสำคัญอย่างที่เพื่อไทยอ้างแบกรับความหวังประเด็นเศรษฐกิจกับการชูแจกเงินหมื่นดิจิทัลที่เพื่อไทยเพียงเอาไว้แค่คลังให้เศรษฐาควบพาณิชย์คมนาคม ดี อี เอส ท่องเที่ยวส่วนพลังงานอุตสาหกรรมเกษตรแรงงานยอมปล่อยให้พรรคร่วมรัฐบาลเช่นเดียวกับกระทรวงสังคมที่เพื่อไทยเก็บไว้แค่สาธารณสุขวัฒนธรรมส่วนศึกษาธิการอุดมศึกษาภูมิใจไทยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลังประชารัฐและพัฒนาสังคมชาติไทยพัฒนาโดยมีรายงานว่าโผครม.สามสิบห้าคนที่นิ่งแล้วจะมีการเสนอรายชื่อให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเพื่อนำไปทำการตรวจสอบประวัติต่อไปอย่างที่สุทินบอกว่าน่าจะจบวันนี้และน่าจะนิ่งวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้า หนึ่ง กันยายนเรียกว่าการต่อรองตำแหน่งครม.ในพรรคร่วมรัฐบาลครั้งนี้ถูกมองเป็นการพลิกประวัติศาสตร์การต่อรองในทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเช่นเดียวกับภาพการพบกันของสองนายกเศรษฐาและลุงตู่โดยหากเป็นไปตามปกติรัฐบาลที่ผ่านมาจะเริ่มต้นจากการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีเพราะเมื่อโหวตนายกรัฐมนตรีเสร็จแล้วอำนาจก็จะรวมศูนย์ไปที่นายกรัฐมนตรีแต่การโหวตเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่เกิดขึ้นหลังทักษิณกลับมาในวันเดียวกันจนถึงวันนี้ การต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรียังไม่สะเด็ดน้ำทางที่อำนาจรวมศูนย์ควรอยู่ที่นายกเศรษฐาแล้วทำให้ถูกมองว่าหรือเพราะเศรษฐาอาจไม่ใช่นายกรัฐมนตรีตัวจริงที่จะตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเองเพราะทักษิณยังเป็นตัวประกันอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจมีการไม่ยอมตามการต่อรองอาจส่งผลกระทบซึ่งอาจหมายรวมไปถึงการส่งผลระยะยาวในการบริหารจัดการที่ไม่แปลกว่าโฉมหน้าที่ปรากฏของครม.นิดหนึ่งนอกจากจะถูกวิจารณ์ความเหมาะสมตัวบุคคลและความไม่แตกต่างในหน้าตาโดยเฉพาะจากพรรคร่วมรัฐบาลเดิมในยุคลุงตู่ยังถูกวิจารณ์ถึงความไม่กังวลในภาพแบบรัฐบาลเดิมที่เกิดปัญหาการบริหารนโยบายแบบพรรคใครพรรคมันที่แม้จะแตกต่างจากรัฐบาลเดิมที่เกิดปัญหาเสถียรภาพจากเสียงปริ่มน้ำเพราะรัฐบาลนี้มีเสียงสามร้อยสิบสี่แถมมีเสียงสำรองที่พร้อมเข้ามาทดแทนจากปีกฝ่ายค้านบางกลุ่มที่มองว่าภาพการโฟกัสของเพื่อไทยไปที่การชาร์จหัวเศรษฐกิจกับการมุ่งไปที่แจกหมื่นดิจิทัลที่เป็นแนวนโยบายระยะสั้นยังมีโอกาสลุ้นแบบที่เพื่อไทยพยายามเลี่ยงประเด็นปัจจัยภายนอกที่เซนซิทีฟความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยกำลังเข้าชื่อทวงสัญญาหรือแม้กระทั่งประเด็นเหลื่อมล้ำอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงก็ตามที่หากรัฐบาลนิดหนึ่งสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบในช่วงสั้นๆได้ย่อมมีอานิสงส์ในการแก้ตัวในสถานีถัดไปของการเลือกตั้งหลังจากเสียมวลชนจากการยอมพลิกขั้วมาร่วมกับกลุ่มอำนาจเก่าสามป่อได้เช่นกันที่เริ่มมีการวิเคราะห์กันแล้วว่าอายุรัฐบาลผสมนิดหนึ่งอาจไม่ครบเทอมหรือราวสองปี